สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อราชาปีศาจโบราณต้องการแช่แข็งทุกสิ่งมีชีวิต ให้กลายเป็นไอติมแท่ง บริษัทกำจัดผีจึงต้องผนึกกำลังต่อสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Ghostbusters Frozen Empire มหันตภัยเมืองเยือกแข็ง เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ฟีบี้และเหล่า Ghostbuster รวมพลังต่อสู้จนสามารถกำจัดจอมปีศาจโกเซอร์ และปกป้องเมืองซัมเมอร์วิลเอาไว้ได้ ฟีบี้และครอบครัวก็สานต่อเจตนารมณ์ของคุณตา พวกเขาเข้าร่วมกับ Ghostbuster ออกปฏิบัติการกำจัดผีทุกตัวที่ออกอาละวาด ขนาดกลางวันแสกๆแดดเปรี้ยงๆผีพวกนี้มันยังออกมาซ่า เหล่า Ghostbuster กำลังตามล่าผีปลาไหลยักษ์ที่ทะลวงออกมาจากท่อระบายน้ำ ฟีบี้ใช้ปืนโปรตอนกระหน่ำยิงใส่ผีปลาไหลยักษ์ การที่ต้องไล่จับผีกลางเมืองแบบนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยเทรเวอร์ก็ใช้รถบังคับจับวิญญาณแหวนเข้าประชิดผีปลาไหลยักษ์และพยายามจับมันลงหม้อ แต่มันก็บินขึ้นไปสูงมาก รถบังคับจึงจับมันไม่ได้ คุณแม่จึงงัดไอเทมชิ้นใหม่ออกมาใช้ มันคือโดรนบังคับจับวิญญาณที่สามารถไล่จับผีที่บินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า และในที่สุดพวกเขาก็จับผีปลาไหลยักษ์ได้ อย่างที่บอกครับ การจับผีกลางวันแสกๆที่มีผู้คนพลุกพล่าน จึงทำให้ข้าวของของชาวบ้านเสียหายในขณะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยเหตุนี้พวกฟีบี้จึงโดนนายกด่ายับ แถมฟีบี้ยังอายุแค่สิบห้า นายกมองว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะเป็น Ghostbuster แม้ครูแกรี่จะพยายามเกลี้ยกล่อมนายก แต่ก็ไม่เป็นผล ฟีบี้จะต้องรอจนกว่าอายุ สิบแปด เธอจึงจะออกปฏิบัติการอีกครั้งได้ นั่นจึงทำให้ฟีบี้มีเวลาว่าง เธอจึงมักมาสิงอยู่ที่ร้านรับซื้อของอาถรรพ์ของลุงสแตน โดยพอดแคสต์ก็อยู่ที่นี่ด้วย เขาพาฟีบี้มาดูแก๊งผีมัชเมลโล่ที่แอบตามมาจากเมืองซัมเมอร์วิลตั้งแต่ภาคที่แล้ว อย่าให้ความน่ารักของพวกมันตบคุณได้ เพราะเจ้าพวกนี้มันคือนักทำลายข้าวของมือฉมังเลยแหละครับ เป็นเวลาเดียวกับที่ชายคนนี้เข้ามาในร้าน เขาชื่อนาดีม เขาเอาวัตถุโบราณของคุณยายที่เพิ่งสู้ขิดมาขายลุงสแตน โดยลุงสแตนก็ไปสะดุดตากับลูกบาศก์โบราณอันนี้ มันคือเมโทอาราบิก วัตถุทรงกลมเนื้อมวลสารทองสำริดที่ใช้กักขังวิญญาณชั่วร้ายตั้งแต่ยุคซูเมเรียน และมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมีวิญญาณถูกขังอยู่ด้วย และทันทีที่ลุงสแตนใช้เครื่องวัดพลังงานจิตจลศาสตร์ของ Ghostbuster ทำการวัดแรงดันวิญญาณ มันก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหว อุณหภูมิภายในร้านหนาวจนติดลบ พลังงานเยือกแข็งที่แผ่ออกมานั้น เจาะจงมาที่ฐานทัพของ Ghostbuster และเข้าโจมตีตู้ขังวิญญาณจนเสียหาย โดยครูแกรี่ก็ติดต่อให้ทีมวิศวกรของ Ghostbuster มาตรวจสอบตู้ ตู้นี้ใช้ขังวิญญาณตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มันตั้ง สี่สิบ ปีมาแล้ว พวกเขาจึงคิดว่าวิญญาณมันคงแออัดกันเต็มตู้ คงต้องหาวิธีย้ายไปขังในตู้ที่ใหญ่กว่านี้ เพราะหากตู้ขังวิญญาณระเบิดละก็ มันจะทำให้เกิดประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับปรภพ และภูตผีปีศาจก็จะออกมาอาละวาด จริงๆแล้วทีมวิศวะของ Ghostbuster เล็งเห็นปัญหานี้มานานแล้ว และวางแผนรับมือไว้แล้วด้วย ที่ฐานทัพของทีมวิศวะ พวกเขาสร้างตู้กักขังวิญญาณขนาดใหญ่ยักษ์ที่ใช้จองจำวิญญาณได้เยอะมากๆ โดยลุงสแตนก็นำวัตถุโบราณที่แกรับซื้อมาทำการดูดผีร้ายออกจากสิ่งของเหล่านั้น และนำพวกมันไปขังรวมกับตัวอื่นๆภายในตู้ และหนึ่งในวัตถุโบราณที่ลุงสแตนเอามาก็คือเมโทอาราบิกที่แกเพิ่งรับซื้อมาจากนาดิมเมื่อไม่นานมานี้ และดูเหมือนการนำเมโทอาราบิกมาที่นี่จะทำให้ผีตนอื่นๆเกิดอาการก้าวร้าวราวกับว่าพวกมันกำลังโดนพลังงานบางอย่างทำให้คลุ้มคลั่ง และทีมวิศวะของ Ghostbuster ไม่สามารถดึงวิญญาณที่อยู่ในเมโทอาราบิกออกมาได้ด้วย พวกเขาจึงเดินทางไปหานาดิมเพื่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของวัตถุโบราณชิ้นนี้ นาดิมบอกว่าเขายังมีวัตถุโบราณที่อยู่ในสต็อกอีกเพียบ ของพวกนี้เป็นของสะสมของคุณยายเขา และหนึ่งในนั้นคือบางอย่างที่ดูคล้ายกับเขากระทิงขนาดใหญ่ยักษ์ อีกด้านหนึ่ง พอสแคท ฟีบี้ และลุงสแตนนำไฟล์เสียงที่พวกเขาบันทึกได้จากตอนถ่ายคลิปเมโทอาราบิกมาให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ โดยดอกเตอร์ฮูเบิร์ตบอกว่าเสียงปริศนาภายในคลิปคือภาษาโบราณที่เก่าแก่มากๆ เก่าแก่ยิ่งกว่าภาษาซูเมเรียน เก่าแก่ยิ่งกว่าภาษาสันสกฤต ซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถตีความได้ แต่ฮูเบิร์ตเคยเห็นเจ้าลูกบาศก์ทรงกลมนี้จากในหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดลับ ว่ากันว่ามันคือคุกไสยเวทที่ใช้ขังปีศาจระดับเทพเจ้า อะไรก็ตามที่อยู่ในลูกบาศก์นี้จะต้องทรงพลังมากๆ ถ้าดูจากบันทึกสิ่งที่ถูกขังอยู่น่าจะคือราชาปีศาจคารากะ สี่พัน ปีก่อนคารากะบงการให้มนุษย์ทำสงครามและเข่นฆ่ากันอย่างบ้าคลั่ง แต่แล้วก็มีกษัตริย์ที่อาจหาญหันคมดาบเข้าห้ำหั่นกับจอมปีศาจคารากะพลาดท่ามันถูกหักเขาทิ้งทั้งสองข้าง คารากะกะจะล้างบางทุกหย่อมหญ้าด้วยพลังเยือกแข็งเพื่อเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นขุมนรก แต่แล้วมือปราบมารผู้ใช้ไฟก็โผล่มา พวกเขาใช้คาถาเพลิงสยบจอมปีศาจและกักขังมันไว้ในคุกไสยเวท จะบอกว่าพวกเขาคือ Ghostbuster ในยุคโบราณก็ว่าได้ ในขณะที่พวกฟีบี้กำลังเพลินกับประวัติศาสตร์สุดหลอนที่ด็อกเตอร์ฮูเบิร์ตเล่า ผีตนหนึ่งที่แอบอยู่ในกระเป๋าของพอดแคสต์ก็ออกมา เจ้านี่แอบตามมาจากฐานทัพของ Ghostbuster มันเข้าสิงในถุงก๊อบแก๊บและพยายามเผ่นหนี โดยพวกฟีบี้ก็ตามมันมาจนออกมาข้างนอก กว่าจะหามันพบ ผีมันก็ย้ายร่างจากถุงก๊อบแก๊บไปสิงในรูปปั้นสิงโตขนาดใหญ่ยักษ์ ผีสิงโตยักษ์คำรามลั่น และกำลังจะเขมือบลุงสแตน แต่แล้วฟีบี้ก็คว้าปืนโปรตอนที่ติดมากับรถ กระหน่ำยิงใส่สิงโตยักษ์จนมันแหลกเป็นชิ้นๆ เวลาต่อมาจอมปีศาจคารากะบงการให้วิญญาณหญิงสาวที่ชื่อเมโลดี้เข้าไปคุยตีสนิทกับฟีบี้เพื่อหลอกให้เธอใช้เครื่องดึงวิญญาณของ Ghostbuster ดึงวิญญาณของตนเองออกจากร่าง ที่ฟีบี้ยอมทำตามนั่นก็เพราะเธอเองก็อยากจะลองเป็นผีดูสักครั้ง และทันทีที่วิญญาณของเธอหลุดออกจากร่าง คารากะก็เข้าครอบงำเธอ บงการให้เธอท่องคาถาเพื่อปลดผนึกคุกไสยเวท ด้วยเหตุนี้เมโทอาราบิกจึงถูกทำลายจนแหลกเป็นชิ้นๆ และจอมปีศาจคารากะก็หลุดออกมาแล้ว ลำแสงจากปืนโปรตอนทำอะไรมันไม่ได้ คารากะแช่แข็งลำแสงโปรตอนได้เพียงไม่กี่วิ ก่อนจะ teleport หนีไปแล้ว คารากะบุกมาที่บ้านของนาดิม มันมาเพื่อทวงคืนเขาที่คุณยายเก็บไว้ เมื่อมีเขาทั้งสองข้าง คารากะก็กลับมาทรงพลังอีกครั้ง คารากะไม่รอช้า มันเริ่มกวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิต โดยใช้พลังเยือกแข็งเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นไอติมแท่ง คารากะกำลังจะทำให้เกิดวันสิ้นโลก และมีเพียงเหล่า Ghostbuster เท่านั้นที่จะหยุดมันได้ โดยพอสแคทบอกว่าคุณยายของนาดิมคือคนที่เก็บเมโทอาราบิกและเขาของคารากะไว้ นั่นแปลว่า คุณยายจะต้องเป็นมือปราบมารและเป็นหนึ่งในผู้ใช้คาถาไฟด้วย และถ้าพลังนี้มันคือขีดจำกัดทางสายเลือด นั่นก็แปลว่า นาดีมเองก็ต้องใช้คาถาเพลิงได้ โดยนาดีมก็ควบคุมไฟได้จริงๆด้วย แต่เขาไม่เคยฝึกใช้คาถาเพลิงของเขาอ่อนมาก เข้าขั้นกากเต้นเลยแหละครับ ในขณะที่นาดีมกำลังฝึกใช้คาถาเพลิงอยู่นั้น เหล่า Ghostbuster ก็เตรียมรับมือกับคารากะที่จะบุกมาในอีกไม่ช้า โดยฟีบี้ก็คิดแผนได้ ถ้าปืนโปรตอนธรรมดาโจมตีคารากะไม่เข้า บางทีมวลสารที่เก่าแก่พอๆกับมันอาจจะยิ่งมันเข้า ฟีบี้จึงใช้เศษทองเหลืองทั้งหมดที่หาได้ในฐานทัพนำมาหลอมขึ้นเป็นชิ้นส่วนหลักของปืนโปรตอน ฟีบี้มั่นใจว่าคราวนี้จะต้องยิงมันเข้าแน่ๆ ผ่านไปไม่นานนัก ในที่สุดคารากะก็มาถึงแล้ว เหล่า Ghostbuster ก็นำโจมตี แต่ปืนโปรตอนธรรมดายิงมันไม่เข้า คารากะสวนกลับด้วยคาถาเยือกแข็งที่รุนแรงมาก มันสะเทือนไปถึงโครงสร้าง ทำให้คุกขังวิญญาณเสียหายและระเบิดตูม ประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับปรภพจึงเปิดออกแล้ว ภูตผีปีศาจหลุดออกมาเป็นจำนวนมาก เหล่า Ghostbuster กำลังจะกลายเป็นไอติมแท่ง ในขณะที่แผนการล้างโลกของคารากะกำลังจะสำเร็จนั้น ฟีบี้ก็โผล่มาและใช้ปืนโปรตอนที่เธอเพิ่ง craft ผสมกับทองเหลืองเมื่อตะกี้โจมตีใส่คารากะอย่างบ้าคลั่ง มันได้ผลปืนของฟีบี้โจมตีมันเข้า แต่คารากะก็ปล่อยไอเย็นออกมาสู้ แช่แข็งฟีบี้จนกลายเป็นไอติมแท่ง ในขณะที่ฟีบี้กำลังแย่ เมโลดี้ผีสาวที่เคยถูกคารากะหลอกใช้ก็โผล่มาช่วย เธอจุดไม้ขีดไฟ เพื่อให้นาดีมขยายเพลิงจากเปลวไฟอันน้อยนิด จนกลายเป็นคาถาเพลิงขนาดใหญ่ยักษ์ และใช้เปลวเพลิงแผดเผาจอมปีศาจร้าย อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ทุกคนกลับมาขยับได้ และกระหน่ำโจมตีใส่คารากะอย่างบ้าคลั่ง แต่นาดีมกับพวกฟีบี้คงตรึงคารากะไว้ได้อีกไม่นานนัก พลังของพวกเขากำลังจะหมดแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เหล่า Ghostbuster รุ่นเก่าทำการสับสวิตช์เปิดตู้ขังวิญญาณอีกครั้ง เพื่อดูดคารากะเข้าไปในตู้ และในที่สุดพวกเขาก็กักขังจอมปีศาจไว้ได้ เป็นอีกครั้งที่เหล่า Ghostbuster ปกป้องโลกจากเหล่าผีร้าย แต่การต่อสู้ครั้งนี้ก็ทำให้มีวิญญาณร้ายหลุดออกมาเป็นจำนวนมาก ไม่แน่ว่าอาจจะมีตนที่แข็งแกร่งกว่าคารากะหลุดออกมาก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ghostbusters Frozen Empire เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย